เจ็ด
ใส่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
นี่แน่
สองศูนย์เจ็ดไปเบิ่งของไปไป
สองศูนย์เจ็ด ห้องจันโจ้ได้เท่าไหร่
สอง ฮะ
ห้องเจ้าได้
ของใครวะ
ห้องเจ้า
ว่าบอกโอ้โหแล้วเนาะ
นะ
อุดมศิลป์
อุดมศิลป์
แม่นแม่นแม่น
เงินผัก
ลงน้ำตา
หลวงน้ำทา
สวยงามเนาะใส่ของเจ้าเบอร์หยัง
อ่าได้ห้องอ่า
เบอร์หยังเบอร์หยัง
สองศูนย์เจ็ดเลขเลขเฮงเลขดี
ใส่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
นี่แน่
สองศูนย์เจ็ดไปเบิ่งของไปไป
สองศูนย์เจ็ด ห้องจันโจ้ได้เท่าไหร่
สอง ฮะ
ห้องเจ้าได้
ของใครวะ
ห้องเจ้า
ก็บอกกับหูแล้วเนาะ
โอ้นะ
มันเป็นงวดดีวะ
วันแน่เลย
วันนี้อะไรเห็นบ่อาจจะงวดนี้ก็ได้เห็นบ่เคาะเดี๋ยวเคาะก่อน
มีใครบ่ล่ะ
มันน่าจะมีคน
ห้องยังไม่ได้เปิด
จากนั้นจะมีคนดี กึบกึบนี่เซิร์ชนั่นบ่เออเอาให้ผู้ผู้โซก่อนบ่ปาโถห้อง้น้ำอ่า
โอ นี่ยังอยู่หลวงน้ำทาป่ะดิ หลวงน้ำทาป่ะดิ ใส่การ์ดได้
แม่นว่าเป็นล้วงน้ำทานวะนี่
อุดมศิลป์หลวงน้ำทาเสียบังดู
เสียบกับเขาเราแล้วนั่น เออ โอเค
โอเค โอ้ทางหลังมี วิวงามอีก
อ๋อ อ๋อจะว่าทั้งหลังไปว่าห้องนอนนี้กับว่าเตียงนี้ปาโถ อุดมศิลป์โฮเทล น่าน่าน่าโอ้มีห้องโซนโตมีโอ้มีวิวอีกเนี่ย
โอ้วิว
โคตรคักเลย คักคักคัก
โอ้ทางหลังนี่เป็นหนองป่า
อืมเป็นหนองป่าตรงนา
เป็นทุ่งนามีสวนอ่าไม่ไผ่แบบไม่อย่าง สวนหน่อไม้
<coughs> ประมาณนี้
โอ้
อืม
ทางหลังนี่ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของวิถีชาวบ้านอีก
แมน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 
โอ้ของ
ก็โอเคได้ข่อยว่าเนาะ
ตกแต่งด้วยไม้สัก
บ่บ่บ่ดีอย่างหนึ่งเด้อ ถ้าว่ามากับอันกับครอบครัวแล้วไป
อ่า เออ
ถ้ามากับบ่แม่นครอบครัวคือเจ้าอะนะ
มวยครอบครัว เอ
มันมันมันซองหากันได้เห็นนี่นะ
อ
อ่ะ
เออเออเออ
แม่นว่าแม่นว่า
มี
เออฮะหรือหรือหรือว่าจังไดหรือว่าจังได
มี เอ่อกรณีที่ว่ามันมี
ฮะ
สามารถอะไร
เอ
เออ
ออะไรเคยว่ารับแต่พอรับแนวนี้นะ
เออ
โอ้คักคักคักพระเจ้าตกแต่งงามหลาย
ดีดีดี
อ่าสไตล์กันว่า
อืม
modern กับบ่แม่นวินเทจกับบ่แม่นผสมผสานกัน
ครับ
แล้วก็เป็นเออนี่สำคัญก็คือเป็นโทนขาวโทนขาวที่ว่าเป็นก็เรียกเอิ้นว่าเป็นอาณา
อืมงามงาม นี่ ครับ แบบทำ
อ่าสากล
สากล สากล
อืมอันนี้คือมาตรฐานอาเซียน เจ้า
อุดมศิลป์โฮเทล
เฮ้ยนี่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  มีโทรทัศน์
เออ
มีโทรทัศน์ มีทีวี
มีทีวี
เออแต่ว่าบ่ได้เบิ่ง
ต้องเบิ่ง
<laughs> เสือนอนเฝ้า
เบิ่งซ่องหยัง
เออเอาอ่า
ได้อยู่ได้อยู่ต้องเบิ่งซองโทรทัศน์แห่งชาติ
บ่แม่นทันโลกทันลาวเออต้องเบิ่งทันโลกทันลาว
ทันโลกทันลาวออกไปหันแม่นบ่ โอเค
โอ้ นี่นี่มีกาแฟ
อ่าจอนี่ก็ถือว่าเกรดเกรดดี
จอ แม่น
เกรดดีเด้อจอก็เกรดดี
ตู้เย็นตู้เย็นก็มีนี่อ่าเอาบ่ตู้เย็นเขาเข้าได้บ่
โอ้ยเอาขึ้นรถเลย
ว้าจังไดนี่นี่ตู้ใส่เครื่อง โอเค
โอเค
ได้ไว้เกิบของน้ำแล้วขักหลายสุดเลย
สำคัญราคาก็บ่แพง
อืมนี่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 เพราะว่า
ซื้อซ้ำเฮาเจ้าข่อยนอนได้
ปกติแล้วเนาะเอ่อถ้ามาในโซนของภาคเหนือเขาเจ้าสิเน้นก็คือหม้อน้ำอุ่น
แม่นแล้ว
เพราะว่า
ภาคเหนืออากาศสิหนาวเย็น
อากาศมันเย็นเด้อากาศมันเย็นข่อยมักพิเศษเลยคือนี่แหละอะไรที่แบบโต๊ะใหญ่ๆแว่นใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยโอ้สุดยอดแค่ไหนอันนี้คือแบบคอนเซปต์เลยเนี่ยข่อยแบบมักจังซี่ข่อยเนี่ยแต่ว่าเจ้ามักของน้อยๆ <laughs> ว่าจังไดเอ่อก็แนะนำหมู่เพื่อนถ้าว่าได้มีโอกาสมาหลวงน้ำทาเนาะ
เจ้า
อ่าโรงแรม
โรงแรม อุดมศิลป์
อุดมศิลป์
นะ
ก็ฝากไว้ว่าน่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆของหมู่เพื่อนรับรองบ่ผิดหวัง
เจ้าซึ่งก็อยู่ซอกหาง่ายๆนะก็คืออยู่สี่สี่แยกไส้สวยกับหอว่าการปกครองแขวงนะถ้าว่าท่านมาจากทางเมืองสิงห์ก็เลี้ยวซ้ายหรือมาจากทางเดินบินก็เลี้ยวขวานะเข้าอยู่สี่แยกไฟแดงไส้สวยกับหอว่าการปกครองแขวงเลี้ยวขวาเข้ามาก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะก็พบกับโรงแรมอุดมศิลป์ซึ่งเอ่อมีหลายห้องและก็หลายระดับไว้คอยบริการท่านพิเศษแม่นปี สองพันยี่สิบสี่ ปีท่องเที่ยวลาวนี่โรงแรมอุดมศิลป์ยินดีต้อนรับและสามารถรองรับแขกได้ทุกระดับ
กระบัวเติมหนึ่งลาวเจริญรีสอร์ท
โอ้ลาวเจริญ
ทุกจานพร้อมเสิร์ฟคุณว่าไง
โอ
สบายดี
ส้บายดีสบาย
สบายดี
เจ้า
ดี
ห้านเฮา
อ่านเฮา
มีเมนูอย่างเด็ดๆนี่
อ๋อจะเป็นประ
หิวแฮง
ประเภทลาบเลยเพราะว่า
โอ้
ลาบหาเฮาจะมีลาบ หลายชนิดเนาะ
เอา
อืม
มีทั้งลาบขมแล้วก็จะมีอันลาบงัวลาบกุ้งลาบไก่
อืม อืม
เออ
แล้วก็
ลาบขมต้มแซ่บ
ลาบปลาย
<laughs> แสดงว่าลาบบ่แซ่บต้มมันแซ่บกว่า
เน้น เน้น เน้นลาบเลยเนาะร้านอื่นจะ
ลาบลาบกุ้งนี่ใช้เวลาโดนบ่ที่ได้กินนี่
ลาบกุ้ง บ่โดนเพราะว่าพวกเราเกี่ยมกุ้งอหย่างพวกเราปอกไว้แล้วบ่
โอ
โอ้จะกิน้ลาบกุ้งโอ้
ลาบ
ขอได้ไหมเนาะ
มีลาบกุ้ง
หัวก็ได้
ลาบไก่ลาบงัวลาบ
เออ
เออ
ควาย
เออขอ
เออ
แล้วก็ลาบปลาอีก
ขอลาบ
เออ
ก็มี
กุ้ง
เดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าฮู้บ่ที่มาของห้านนี่เป็นจังไดเจ้าฮู้บ่นี่หืม
โอ้ยขอได้สดอีหยังจักอย่างมันบอกพอพอสิได้อยากฟังนะ
อันสดก็จังสดแน่เพราะว่าคันเฮาเดี๋ยวคันเฮามาเฮามาแนวนี้เนาะ
เออเอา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  เจ้า
คันกินลาบเนี่ยเอิ้นว่ามันสิมีโชคมีลาภ
เจ้าแม่
แม่นบ่คันไปกินต้มกินแกงนี่
แม่แล้ว กินต้ม
เอ้า
เออคือแกง
แม่นบ่ล่ะอ่านบ่บ่ได้ต้องลาบอย่างเดียว
แกง เออ เออต้องลาบ
ลาบกุ้งเจ้าสั่งก็ถึกแล้วไปไปเดี๋ยวเพิ่นจัดแจงเรียบร้อย
เจ้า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  เอ้ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอ่า
เอาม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 า
นี่
เด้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 
แมนอลี
นั่นอลีอลี
ทุกทุกเมนูพร้อมเสิร์ฟ
แมนพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอ่านี่นี่นี่เห็นบ่ต้องกินลาบ
อ่ากินลาบ
มันจังสิโมมีโซ่มีลาบ
แม่ มีลาบเพียลาบงัวเนาะลาบ
อืมเปรี้ยว
โอเค
งัว
หัว
ตัวนี้แกงโค้งเนาะ
แกงขม
แกงขม
แกงขมต้มแซ่บบ่แม่นเด้แกงขมบ่แม่นต้มเด้อ
แกงขมลาบแซ่บ
ลาบแซ่บเออต้องบอกให้ถึงแม่
เออโอเค
แล้วก็
โอเค
นะ
ตำมะฮุงตัวนี้เป็นกว่าสเต็กงัวพื้นบ้านเนาะเนาะ
อ่า
อ่า
น่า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 แต่ว่าเพิ่นขอเมนูเพิ่มเมื่อกี้ลาบกุ้ง
ลาบกุ้งเด้อ
ลาบกุ้งโอเคเดี๋ยวจัดให้
จ้าจัดไปอ่ะมา
เซิร์
นี่ใส่ละอันข้าวเจ้าแม่
เขาเจ้าอ่ะ
อ้าวข้าวเจ้ากินกับอันนั้นจังคักกว่าผู้ใดจะกินข้าวเหนียวก็แล้วแต่
เออคิดว่า คิดว่าลาบลาบ
โอเคโอเคข้าวเหนียวครับลาบข้าวเหนียว
เออ เออผู้ใดจะกินข้าวเจ้ากับลาบก็อีกเรื่องหนึ่ง
เจ้าเพิ่น
เปิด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 เลยนี่นี่อื้อหือนี่ตำหมักสว่างเอ้ยบ่แม่นตำหมักฮุง <laughs> เออตำหมักฮุงนั่นมันแจ้งนะแม่นบ่ม่อน
แมนแมน
เออแต่แม่นละเปิดโอเคอืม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 มาอันนี้ขวดสเต็กนี่ขวดสเต็กขวดสเต็กเออปึ๊บอืมอืมนี่ขวดผักขวดผักเป็นเป็นเมนูที่แบบโอ้ยอดยวนใจมื้อนี้กินข้าวเสียงเหนียงได้มื้อนี้นะ <laughs> เอ๊บอ่ะต้ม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 อืมพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเอ๊ะโอ้ยังมันฮ้อนอยู่เลยนี่เดี๋ยวขอเวลาหน่อยนึงเอาลงถังขี้เหงื่อก่อนบัดนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่า ผมแพง
เอา
โอ้ย พร้อมเสิร์ฟไปได้นี่ อ่า
โอ้วะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาต้องซิมลาบมันจังสิมีโชคมีลาบ
อ้าวข้าวเจ้า
โอ้ข้าวเจ้ามาแหละข้าวเจ้า
มามาไหนคุณแพง
ผมแพงนี่กินข้าวกำก็ได้
มักมักมักข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาข้าวเจ้าข้าวเจ้าเลย
โอเค
ไอ้ ผู้ใดมักจะได้ก็กินจะนั่น
จะนั่นเลยเออแม่นแม่นละ
เอออันนี้ลดราคา
แม่นละก้า
เออ อันนี้ก็เรียกว่าประเพณีแล้วก็เป็นคำเว้าคำว่าภาษาของหลวงน้ำทา สาวบอกกินลาบก่อนจะมีโชคมีลาบ
โอ้โอ้
ว้ายคนเฮานี่ไม่ใช่ไหนคนเดียวนี่นะ
เออเออ เออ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 มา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 
อืม
อืม
อย่างอื่นยังว่ากันกินเอาโชคเอาลาบก่อนแม่
เออจะไปแกงก่อนเนาะ
เออไปต้มไปแกงไว้ได้นี่
เดี๋ยวคลำมา
แน่แน่ เด้อ แซ่บๆเด้อ อืม โอ้ขม
ผมได้ใจ
อืม ได้ใจเลย อืมอันนี้หัวสเต็ก
อืม
อืม อ้าว
อืม
โอ้เจ้าเนี่ยกินบุญกินปานกินอันของไหวแล้วเจ้าไอ้เนาะ
โอ้
สิมีวัตถุอัน
ไหนว่าอีก
อืม อืม
อืม
แกล้งกันตลอดเว้ย
อืม มาทุกคน เดี๋ยวก่อนน้ำกันเด้อหิวขอกินก่อนป่ะเนี่ยอืม
เพื่ออยากท่ายก็ท่ายกันซะ
อืม
เออ
ฮะ
ใบบังนอกเรื่อง
โลกข้ามแล้ว
สร้างสร้างสร้างเลย
อืม เอ๊ะ
กุ้งเด้อมาแล้วเด้อลาบกุ้ง สุกแล้ว
น่า
แล้ว
โอ
ลาบกุ้งกั้บทอดลูกค้า
เมนูลาบกุ้ง
แน่ ลาบกุ้งกับทอดดูขาดอันนี้ลาบกุ้งแท้ๆได้นี่ลาบกุ้งเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู
ลาบกุ้ง
มันแม่นบ่ลาบกุ้ง
ลาบกุ้ง
เนี่ยลาบกุ้งลาบลาบกุ้งกินยังไงลาบกุ้งเนี่ยมึงดูเนาะ
นี่บอก
ดิบเด้อ
นั่น
เดี๋ยวเอาผักกับกับเด้อ
กับข้าวใหญ่ๆเนี่ยโอ
เอาเพื่อนมาหน่วยด้วยเลย
้ อ่า อ่า
โอ้เผ็ดเอาเผ็ดเป็นหน่วยเลย
ได้ได้ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าแม่ครัวเบิ่งหน้าแม่ครัว
จะได้รสชาติลาบกุ้งดิบ
เป็นไง
อืม
กุ้งดิบได้ท่านได้ซุปได้
ได้แล้วลาบกุ้งต้องดิบ
ได้แล้ววะ
มัน
ได้ปะ
อร่อยครับ
โอ้แซ่บเป็นจัดเป็นนะ โอ้เมนูพิเศษเมนูพิเศษจัดให้ตามคำขอบ่ฮอดหานาทีได้กินแล้วนี่นะ
ไอ้โจคำหนึ่งเอาคือบ่มีหมักเพชรของไอ้โจนะ
ฮะ
คือบ่มีหมักเพชร
โอ้ข่อยมันแบบพิเศษ
โอ้ยผู้สมมันสิถามอ่ะ
ฮะ
ไอ้ผมแม่งกินหมักเพชรแล้วไอ้โจสิบ่กินบ่
อย่าลืมบอกสถานที่เด้อ
แหน่โอ้ตายแต่มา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 เว้ย
นี่เออ เออ
เออ
เนี่ย เอฟ ซี ฝากอิน inbox มาเนี่ย
อ่า อ่า
แข่งลงน้ำทาเด้อเดี๋ยวมามาแวะเด้อกันมาแข่งลงน้ำทา
เอา โอ้ตายเลยก่อน
อืม ยำพร้อมเด้อไอ้เด้อ
อืม อืม
โอ้เผ็ดแท้
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดในใจเลย
ที่อื้อๆว่าอย่างเผ็ด
โอ้เผ็ดแท้เผ็ดแท้
เผ็ดขึ้นหู
เอาเผ็ดลงน้ำลายเผ็ดแท้เผ็ดว่าเด้อ
ว้าว
อ้าว
โอ้ มานุ่งเสื้อคุยนะทีเพิ่น
โอ้ยแพนเจ้าบนหน้าพาข่อยเฮ็ดเลย สนับสนุนการเดินทางโดย